สวนลำไยนะคะเพื่อนๆ เอารถมอไซค์มาวันนี้ไม่ได้เอารถยนต์มานะคะ มาบ้านคุณน้าเอา นะคะ ถ้าลูกมันโตนะกิ่งมันจะโอ้ยละถึงถึงดินเลยนะคะเพื่อนๆเนาะโอ้เห็นไหมคะ ถ้าใครอยากกินลำไยมาได้เลยนะคะที่บ้านปะเหียง ลำไยดกมากๆเลยทุกปี อันมิตรก็มาเอาที่นี่แหละนะคะมาเอาที่บ้านคุณน้านะคะคุณน้าก็ปอกส้มโอให้ ให้แล้วนะคะอันมิตรก็เลยไม่เอาเอาที่ปอกนะคะก็เลยมาเที่ยวนะคะมาเที่ยวบ้านคุณน้านะคะเอามาจากเฮียงนะคะบ้านคุณน้านะคะ คุณน้าก็ขยันนะคะ คุณน้าเอาส้มโอให้นะคะเพื่อนๆมองเห็นไหมคะต้นส้มโอเนาะมากเลย อืม ปีนี้ก็ดกเหมือนกันแต่มันยังไม่โตนะคะเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศนะคะที่บ้านกาศบ้านคุณน้ามาฝากเพื่อนๆกันนะคะเห็นไหมคะบรรยากาศนะคะ อันนี้สวนลำไยนะคะเพื่อนๆเนาะ ต้นมะนาวลำไยเยอะมากเลยนะคะเป็นสวนเลยนะคะ นี่ไม่ก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นะคะ ถ้าลูกมันโตนะกิ่งมันจะโอ้ยละถึงถึงดินเลยนะคะเพื่อนๆเนาะโอ้เห็นไหมคะเราเห็นอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยเวลาถ้าลูกใหญ่ๆนี่โอ้ดกจริงๆค่ะ ต้นหนึ่ง กินไม่หมดเลยนะคะเยอะมากเลยนะคะ สวนลำไยนะคะดกมากเลยเห็นไหมคะ ต้นโน้นนะดกนะคะ ปีที่แล้วนี้โอ้ยนี่ไม่เห็นดกมาก ลูกกำลังโตนะคะเพื่อนๆเนาะกำลังโต เห็นไหมคะ แถวนี้มีแต่ต้นลำไยกันนะคะเขาปลูกเป็นสวนลำไยเลยนะคะ นะคะ ลำไยหลายมากเลย อืม ปีนี้ก็ดกเหมือนกันแต่มันยังไม่โตนะคะเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศนะคะที่บ้าน คุณน้าก็ปอกส้มโอให้ ให้แล้วนะคะนี่ก็เลยไม่เอาเอาที่ปอกนะคะก็เลยมาเที่ยวนะคะมาเที่ยวบ้านคุณน้านะคะเอามาอย่างนะคะ คุณน้าท่านอยู่คนเดียว มาบ้านคุณน้าเอา ลูกกำลังโตนะคะเพื่อนๆเนาะกำลังโต เห็นไหมคะเอารถมอเตอร์ไซค์มาวันนี้ไม่ได้เอารถยนต์มานะคะ เห็นไหมคะสวนลำไย อ่าเห็นไหมคะเพื่อนๆนนน่ะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะคะเพื่อนๆ ไปตลาดเมื่อเช้าตลาดพานเอารถมอเตอร์ไซค์ไป รถยนต์ไม่มีที่จอดถ้าใครอยากกินลำไยมาได้เลยนะคะที่บ้านปะเหียง ลำไยดกมากๆเลยทุกปี อันมิตรก็มาเอาที่นี่แหละนะคะมาเอาที่บ้านคุณน้านะคะ ขาวโพลนไปหมดเลยนะคะเนาะ เห็นไหมคะ หน้าฝนนะคะหน้าฝน แถวนี้มีแต่ต้นลำไยกันนะคะเขาปลูกเป็นสวนลำไยเลยนะคะ อ่านะคะ ลำไยแล้วนะคะต้นมะนาว โอ้ยต้นลำไยเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย ลำไยต้นนี้ดกมากๆเลยนะคะ อ่านะคะ เราเห็นอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยเวลาถ้าลูกใหญ่ๆนี่โอ้ดกจริงๆค่ะ ต้นหนึ่ง กินไม่หมดเลยนะคะเยอะมากเลยนะคะ เราเห็นอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยเวลาถ้าลูกใหญ่ๆนี่โอ้ดกจริงๆค่ะ ต้นหนึ่ง กินไม่หมดเลยนะคะเยอะมากเลยนะคะ รถมาใส่จอดอยู่นะคะเพื่อนๆ ไปตลาดเมื่อเช้าตลาดพานเอารถมาใส่ไป รถยนต์ไม่มีที่จอดค่ะ ไปตลาดมาก็เลยแวะมาหาคุณน้าเนาะ คุณน้าอยู่คนเดียวนะคะมิตรก็เลยซื้อกับข้าวมาฝากคุณน้ากัน ต้นมะนาวนะคะต้นมะนาวก็เยอะนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ นี่ค่ะต้นมะนาว บรรยากาศเช้าๆอ่ามันบรรยากาศยามนี้นะคะเพื่อนๆเราเห็นอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยเวลาถ้าลูกใหญ่ๆนี่โอ้ดกจริงๆค่ะ ต้นหนึ่ง กินไม่หมดเลยนะคะเยอะมากเลยนะคะ ต้นมะนาวสวนลำไยนะคะเพื่อนๆ นะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ พาเพื่อนๆไปดูสวนลำไยนะคะลำไย ขึ้นไปอีกหน่อยค่ะทางไป ที่พวกอาขาอยู่เนาะ แถวนี้มีแต่ต้นลำไยกันนะคะเขาปลูกเป็นสวนลำไยเลยนะคะ อ่านะคะ ลำไยลายเดี๋ยวเม็ดเดินดูก่อน เดินดูสวนลำไยนะคะ สวนลำไยนะคะดกมากเลยเห็นไหมคะ ต้นโน้นนะดกนะคะ ปีที่แล้วนี้โอ้ยนี่ไม่เห็นดกมาก บรรยากาศเช้าๆอ่ามันบรรยากาศยามนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ถ้าลูกมันโตนะกิ่งมันจะโอ้ยละถึงถึงดินเลยนะคะเพื่อนๆเนาะโอ้เห็นไหมคะมากเลย อืม ปีนี้ก็ดกเหมือนกันแต่มันยังไม่โตนะคะเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศนะคะที่บ้าน มาบ้านคุณน้าเอาถ้าใครอยากกินลำไยมาได้เลยนะคะที่บ้านปะเหียง ลำไยดกมากๆเลยทุกปี อันมิตรก็มาเอาที่นี่แหละนะคะมาเอาที่บ้านคุณน้านะคะ บ้านคุณน้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ บ้านคุณน้าก็ดกมากๆเลยค่ะปีที่แล้วนะคะ เอารถมอเตอร์ไซค์มาวันนี้ไม่ได้เอารถยนต์มานะคะ มีก็พาเพื่อนๆเดินชมกันนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศยาม ยามเช้านะคะยามเช้า ยาม ก็สายแล้วเลยนะคะสายแล้วนะคะ ไปตลาดมาก็เลยแวะมาหาคุณน้าเนาะ คุณน้าอยู่คนเดียวนะคะมิก็เลยซื้อกับข้าวมาฝากคุณน้ากันนะ ลูกกำลังโตนะคะเพื่อนๆเนาะกำลังโต เห็นไหมคะ มาบ้านคุณน้าเอา เห็นไหมคะสวนลำไย อ่าเห็นไหมคะเพื่อนๆนนน่ะเหียงนะคะบ้านคุณน้านะคะอ่าคุณน้าก็ขยันนะคะ คุณน้าเอาส้มโอให้นะคะเพื่อนๆมองเห็นไหมคะต้นส้มโอเนาะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะเอาอีกสักหน่อยจะได้กินแล้วนะคะดกจริงๆค่ะเห็นไหมคะ ถ้าใครอยากกินลำไยมาได้เลยนะคะที่บ้านปะเหียง ลำไยดกมากๆเลยทุกปี อันมิตรก็มาเอาที่นี่แหละนะคะมาเอาที่บ้านคุณน้านะคะ แถวนี้มีแต่ต้นลำไยกันนะคะเขาปลูกเป็นสวนลำไยเลยนะคะ นะคะ ลำไย ถ้าใครอยากกินลำไยมาได้เลยนะคะที่บ้านปะเหียง ลำไยดกมากๆเลยทุกปี อันมิตรก็มาเอาที่นี่แหละนะคะมาเอาที่บ้านคุณน้านะคะ ไปตลาดมาก็เลยแวะมาหาคุณน้าเนาะ คุณน้าอยู่คนเดียวนะคะมิตรก็เลยซื้อกับข้าวมาฝากคุณน้ากัน ลูกกำลังโตนะคะเพื่อนๆเนาะกำลังโต เห็นไหมคะจอดค่ะไม่มีที่จอดเห็นไหมคะนะต้นลำไยนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะเอารถมอเตอร์ไซค์มาวันนี้ไม่ได้เอารถยนต์มานะคะ มีก็พาเพื่อนๆเดินชมกันนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศยาม ยามเช้านะคะยามเช้า ยาม ก็สายแล้วเลยนะคะสายแล้วนะเอารถมอเตอร์ไซค์มาวันนี้ไม่ได้เอารถยนต์มานะคะ คุณน้าก็ปอกส้มโอให้ ให้แล้วนะคะนี่ก็เลยไม่เอาเอาที่ปอกนะคะก็เลยมา